สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ กำลัง ทุกท่านนะครับกำลังมาอยู่ที่เขา แม่ชีนะครับ อำเภอปากช่องตำบลขนงพระนะครับ มาด้วยกิจกรรม ปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ วันแม่นะครับปี 2558 ตอนนี้ประชาชนเยาวชนนะครับได้ร่วมกันก็มีทั้ง เจ้าหน้าที่ในอบต.พระนะครับจากวัดโสธร วรารามจังหวัดฉะเชิงเทรา พระจากวัดไตรมิตรวิทยาราม กรุงเทพมหานคร พระจากอำเภอแปลงยาวนะครับวัดเนินไร่ และประชาชนร่วม และก็ร่วมด้วยทหารค่ายพันโยธีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ นำคณะ2คันรถบัสนะครับแล้วก็อีก2คันรถปิกอัพ มาช่วยกัน ปลูกป่านะครับ เพื่อ รักษาสิ่งแวดล้อม ก็จะมีนักเรียนมาด้วยจากเกาะแก้วเวฬุวันนะครับ คณะที่นำมาในครั้งนี้ก็คือพระครูเวฬุวัน กิจจานุกิจ เจ้าคณะตำบลดงน้อยเจ้าวาดวัดเกาะแก้วเวฬุวันนะ วันนี้ก็ปลูกไผ่เลี้ยงนะครับ ทั้งหมด 1,234 ต้นนะครับ 1,234 ต้นก็ บริเวณของวัดเขายายชีนี้ก็เป็นสำนักปฏิบัติสำนักปริยัติธรรม สำหรับเรียนนะครับเรียน สามเณรแล้วก็พระภิกษุ เรียน มีเนื้อที่ทั้งหมดที่ อยู่ในการดูแล130 ไร่นะครับ ในบริเวณวัดนั้นจะปลูกตั้งแต่ พืช ที่ใช้ในการอุปโภคบริโภคนะครับมีตั้งแต่ มะละกอพริก มะนาวมะกรูด แล้วก็ดอกไม้นะครับ ไม้ยืนต้นก็มีลงไว้เช่น ยางพารานะ
เขาถ่ายแล้วเขาถ่ายวิดีโอนะ ไปนอนทำงานหน่อย
ใครวะ ต่อปากน้ำมา
ปลูกต้นไม้เก่ง
ครับก็ตอนนี้นะครับ ต่างก็ ปลูกกันแล้วนะครับปลูกไม้ไผ่ลงหลุมกันแล้วก็ทยอยเข้าที่พักนะครับ
เปียกไม่เอาอะไร
ได้10 กว่าต้น เลยไป
มันก็ไม่เหลือแล้ว
เอาไปทำพันเลย เอาเม็ดไปทำพัน
ใช่เนาะไอ้เราไม่โอ้ไม่ไหว ยายไม่ไหวเลยไม่สู้เลย
แค่นี้โอ้โห หลวงพี่บอกว่า ปลูกไปเสร็จเสียค่ารถค่ะ ถ้าปลูกไปเสร็จเอาค่ารถกันเอง
ไม่รู้ว่าเขาวางแบบ
ครับก็ยังมี ไม้ไผ่นะครับที่ บรรทุกกันมาอีกเยอะนะครับอีกเยอะ ก็น่าจะปลูกให้เต็มเนื้อที่ 1,130 ไร่นะครับ สำหรับในช่วงนี้ก็รายงานกับทุกท่านไว้ ครับก็ ยุติการรายงานไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
แล้วแต่หลวงพ่อ